แม่เฒ่าถืกเลขอยู่บ่ บ่ถืก ถืกกินอีกแล้ว ยายข้างบ้านท่านผู้ชม เว้าพื้นเรื่องหวยนี่ แล้วมาถามข่าวว่าเลขออกหยังแล้ววะ <laughs> เมื่อวานเดี๋ยวฝนตกเนาะ เบิดมื้อเบิดคืนฝนตก
ข้อยก็มักอยู่ เพิ่นนั่นถืกบ่
โอ้ย มันสิถืกหยังเด้
มันเอาว่า <laughs> สองมือ เดียวเพิ่นถืก
เราย่างมาเล่นนำยาย แต่ว่ายายบ่อยู่ ยายเมือนอนบ้าน โอ้ยบุญ ต้นอันนี้ค่อย โอ้ย จะแม่นซาดเนาะ พี่น้อง ต้นไม้บ่าวหมีปลูกมา 3 ปี บ่าวหมียังก็เห็นเบิ่งแน่ ต้นลำไยต้นนี้ ยังเหลือต้นเดียวต้นสุดท้าย เอามาปลูกเป็น 10 กว่าต้นตายเบิดแล้ว ยังเหลือต้นนี้กำลังงาม เบิ่งแน่ มันหัก มันหมุ่น เพราะว่า อันนี้พูดเรื่องจริง ฮอยรถเห็นบ่ นี่ ฮอยรถเข้าทั้งคืน หั้งกับพากันออกไปวาง 7 โมงกว่า ขี่รถโคมต้นไม้ ทั้งๆ ที่ทางกับกว้างบ่กว้างเนาะ ทางก็มี เดิ่นก็กว้าง แก๊งอำมาลามากินเหล้าที่บ้าน แต่มาซนต้นไม้บ่าวหมีมุ่นเบิด ไปกินกันข้างนอก ฝนตกมากินอยู่บ้าน กลับมาอีกทีต้นไม้มุ่นเบิด บ่าวหมีบ่ได้เห็นได้มามื้อเช้าบ่เห็น ลืมเบิ่ง พอมาอีกทีเพราะว่าหักเบิดเนาะ ต้นไม้บ่าวหมีปลูก 3 ปี การสิได้ขนาดนี้นะบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ ปลูกมา 3 ปี ปลูกเป็น 10 กว่าต้น 20 ต้น ยังเหลือต้นเดียวต้นสุดท้ายเนาะ แต่มันงาม พอใส่หดน้ำตลอด อันนี้มันใกล้เฮือน แต่ว่าปลูกแถวละแวกนั่นนะมันตายเบิดแล้ว ยังเหลือต้นหมากม่วง ต้นหมากไฟ ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ เอามาปลูกหลายหน้าบ้านคือตายเบิดแล้ว บ่เหลือ ส่วนใหญ่มันปลูกยากเนาะ หน้าแล้งแล้วมันแห้งแล้งแล้วมันก็หดน้ำแหน่บ่หดน้ำแหน่มันก็ตาย หน้าฝนเพราะว่าบวมน้ำ คันฝนตกดูเพราะว่าตายอีก ยังเหลือต้นนี่งามเนาะ บ่าวหมีก็ดูแลอยู่ซุมื้อเด้ เบิ่งอยู่ ว่าสิเฮ็ดฮั้วอ้อมไว้อยู่ เพราะว่าฮั้วเก่าน่ะมันหังก็หักไปหว่างเดือนที่แล้ว หรือว่าสิเฮ็ดฮั้วอยู่ครับ บ่ทันได้เฮ็ด เพราะว่าฮอยรถโคมนั่น มันเข้าท้องใต้รถเลย นี่เห็นบ่ ฮอยรถอยู่นั่น นี่ฮอยรถอยู่นี่ นี่ นี่ หน้าบ้านก็เละตุ้มเปะ เพราะว่าฝนตก เมื่อคืนนี่ตกตั้งแต่ 5 โมงจนเกือบทั้งคืน ฝนตกริน บ่าวหมีว่ามันเป็นอีหยังหัก พอมาดูแล้ว ฮอยรถ รถตั้งหลายคัน เบิ่งแน่ เห็นบ่ หน้าบ้านก็เละตุ้มเป๊ะนะจ๊ะ การจะมาอยู่ที่นี่กินที่นี่ก็ต้องดูด้วย ดูเจ้าของบ้านด้วย บ้านคนไม่ใช่สถานที่สาธารณะ ผู้ใดมาก็ได้ มาได้อยู่ แต่กะเบิ่งแน่เนาะ ทางก็กว้างกว้าง เดิ่นก็กว้าง สิขับรถ ถอยรถตรงใดก็ได้เนี่ย เป็นหยังต้องขับมาผ่านต้นไม้หัก แล้วมันสิรอดบ่นะ มันหัก ปลูกมา 3 ปี สิเข้า 4 ปีแล้ว ปลูกตั้งแต่ปลูกบ้านหลังนี้เนาะ ต้นไม้บ่ได้ปลูกง่ายๆ กว่าจะโต อันนี้บ่ได้ว่า บ่าวหมีก็พยายามเอาต้นไม้มาปลูกหลายอยู่ แต่ว่าต้นอย่างอื่นมันปลูกยาก ต้นหมากมี่อยู่รอด หมากม่วงปลูกได้ แต่พวกต้นลำไย ลิ้นจี่อหย่างเนี่ยตายเรียบเนาะ ปลูกยาก ซื้อต้นไม้มาปลูกก็สิเป็นหมื่นบาทแล้ว ต้นละ 100 200 บ่ได้ถูกๆ เด้ ทุกต้นน่ะคือซื้อมา นี่ อันนี้เป็นไทรเกาหลีก็ซื้อมาเด้ บ่ได้มาซื่อๆ นี่ เนาะ เว้าแล้วแล้วก็โมโห อย่าสร้างปัญหานะจ๊ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง แต่ว่าตกบ่แฮงดอก ฝนตกริน ตกตั้งแต่ 5 โมงเนาะ บรรยากาศตอนสายๆ 8 โมง 24 นาที สวัสดีท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาก็โมโห หั้นก็เห็นต้นไม้ ว่าเอามันเป็นหยังคือหัก คิดว่างัวมาจ่อง แต่ว่ามันก็อยู่ตรงนั้นมาหลายปีแล้ว บัดเบิ่งแล้วเพราะว่าเอาเห็นแต่ฮอยรถทับ ขับรถอิหยังจังบ่เบิ่ง รถมาเต็มบ้าน หั้นก็ออกไปตอนบ่าวหมีมาเนี่ย แต่ลืมสังเกต พอฝนตกหนทางก็เป็นขี้ตมพี่น้อง เปื้อนเนาะ คันแม่นตกแฮงก็น้ำคือสิเต็มไฮ่เต็มคัน ฝนตกริน ตื่นเช้ามา ก็อยู่กับดอกไม้พี่น้องเนาะ ข้างคอกไก่ยังมีดอกไม้งามๆ ให้เบิ่งยามเช้าอยู่ ดอกออกเต็ม หน้าฝนเนาะ อันนี้ก็เอามาปลูกเด้ บ่แม่นว่ามันเกิดเองเด้ บ่าวหมีเอามาปลูก เอาในหน้าบ้านแล้วมาปลูก หน้าแล้งช่วงร้อนๆ ก็หดน้ำประจำ เพราะมันใกล้สระเนาะ หดประจำมันจั่งอยู่รอด ซั้นมันตายไปโดนแล้ว <coughs> กกไม้ทุกต้น ดอกไม้ทุกต้น บ่แม่นว่ามันเกิดเอง เอามาปลูก กว่าสิได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นง่ายเนาะ ปลูกมาจักเดือนแล้ว เฮาปลูกเฮาต้องดูแล แต่ว่าการที่คนอื่นมาทำลายเนี่ยมันก็บ่แม่นเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้ปลูก พ่อใหญ่ช้างสิลงไปไถนาแล้ว เขียวพี่น้อง อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นหน้าฝน เริ่มต้นฤดูทำนา ตกกล้าหว่านกล้าพอแล้วเนาะ รอเวลาดำประมาณ 20 กว่าวัน หว่านกล้าก็ได้ 5 มื้อแล้ว ยังบ่ทันฮอดอาทิตย์ ก็เริ่มเขียวเริ่มงาม ยังอีกประมาณ 20 วัน ก็สิได้ดำ เพราะฉะนั้นก็สิเริ่มไถฮุดนาเนาะ ให้หญ้าตาย คันฝนตกมาอีกรอบหน้าก็สิได้ดำแล้ว เครือมัน อยู่ในไฮ่นางามเสยเนาะ แต่ว่าน้ำแถวนาลุงเลินยังอยู่ ตั้งแต่ฝนตกรอบที่แล้ว ส่ำนี่พอดีดำนาเด้ คันแม่นอันกล้าใหญ่ ต้นมะเขือก็ถืกฝนแล้วก็งามงาม เนี่ย อันนี้เขาเจ้าตัดต้นเก่ามันออกแล้วมันแตกยอดใหม่ มันเลยงาม อันนี้ก็บ่แม่นเกิดเองเด้ ปลูกเนาะ ต้นไม้ทุกต้นคือปลูก กำลังออกดอกเนาะ บ่ทันเป็นหมาก อันนี้นะบ่ได้ตัด ต้นซุมน่ะตัดแล้วมันป่งใหม่ มันเป็นหมากอะเด้พี่น้อง มันเป็นมะเขือหวานบ่ อันหน่วยขาวๆ อ่ะ กำลังออกหมาก แต่ว่าหม่องอื่นก็บ่ค่อยมีน้ำดอก แต่ว่านาลุงเลินน่ะน้ำหลาย เพราะว่าดินมันอิ่มน้ำอยู่น้ำแล้ว อีกอย่างมันอยู่ใกล้สระน้ำ ในสระมันเต็มมันล้นแต่ละมื้อ มันก็ไหลออกให้นา แต่ว่าน้ำโซลาร์เซลล์มันก็ไหลเด้ ขนาดมืดฝนมันยังไหล ก็ไหลแฮงอยู่ น้ำมันเต็มสระอยู่แล้วเนาะ นี่ น้ำมันก็ยังไหลอยู่เลย ไหลท่อระบายอยู่ นี่ ไหลหน่อยๆ คือต้นไม้พวกนี้ก็ซื้อมาเบิดเด้ ต้นมะพร้าวบ่มีซื้อมาต้นละ 250,000 เนาะ ก็ประมาณ 300-400 บาทพุ้น บ่ได้ถูกๆ ก็พยายามปลูก เพราะว่าต้องการอยากให้พื้นที่มันแบบเป็นธรรมชาติ มีต้นไม้หลายๆ มีผลไม้จั่งซี้เนาะ เป็นบ้านสวนประมาณนั้น ดอกไม้บ่มีก็เอามาปลูก มันบ่ได้เกิดเอง แต่ละต้นก็บ่ได้ราคาถูกๆ ต้นละ 300 400 ต้นมะม่วงต้นนี้ก็หังก็ซื้อมาปลูกเนี่ย ลงดินแค่บ่ทันพออาทิตย์เนาะ 200-300 บาทเทื่อน ว่าสิเฮ็ดฮั้วไว้อยู่ ล้อมไว้ตรงนี้ ทางก็เริ่มเปื้อน เริ่มเป็นขี้ตม เพราะว่ามันเป็นทางดินแดงพี่น้อง ฝนตกมาก็เปื้อน คนเราถ้าคิดจะอยู่ด้วยกัน ต้องรู้จักเกรงใจกัน บ่ว่าคนนอกก็ดี คนในบ้านเจ้าของก็ดีเนาะ สิไปบ้านผู้อื่นก็ต้อง อันใดมันควรบ่ควร บ่แม่นมาแล้วถิ่มภาระให้ผู้อื่น สร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อน บ่แม่นเนาะ ถ้ากินก็กินได้อยู่ แต่ก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักกวาด ป๊าด ทางเละตุ้มเปะ อันนี้อยู่ใกล้หน้าบ้านบ่าวหมีนะจ๊ะ ดีแต่ยังมีหินเด้ คันบ่มีหินแฮงกว่านี้ แฮงเละกว่านี้ อันนี้จะเป็นตะกร้าลุงเลินเนาะ 3 ไฮ่ อันนี้ฮะกะหว่านมื้อก่อน อันนี้ฮะกะได้ 3 มื้อ 3 มื้อ เริ่มเขียวแล้ว ลุงเลินไปไส ไปตึกแห ไปหว่านแหปลาขึ้นบ่ ไผ สิไปหาเห็ด เห็ดหยังออก เออ ไปหาโลด คันได้หลายจั่งบอกข่อย เดี๋ยวข่อยสิไปหา ยายมานั่นสิไปหาเห็ดพี่น้อง เพิ่นมาเอากะต่า เออ ไปกับเจ๊แหล่
เขาไปเอามาพอแห้งเลยนะ ตัวเองในห้องก็คิดเพราะ คิด
โว้ย สิไปหาเห็ดจังใด จนสิ 9 โมงแล้ว 8 โมง 36 นาที จนเขาเจ้ามาแล้ว คันแม่นมีเห็ดเขาก็ไปเอามาเบิดแล้ว ท่านผู้ชม ไปโลด ดวงไผดวงมัน บัดหาได้
คืออยากไปแล้วก็อยากไป
คันไปเขาก็ไปแต่เช้าแล้ววะ แต่ว่าแถวนี้ลงไปก็ยังมีน้ำอยู่ หญ้าเขียวเบิดแล้ว แนมไปท่งบัดนี้เขียวเบิดเด้พี่น้อง ช่วงหน้าแล้งอะ ช่วงฮ้อนๆ น่ะ แนมไปท่งเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเบิดเนาะ มันไหม้เบิด มันตายเบิด หญ้าก็ตาย แต่พอหน้าฝนแล้วมันก็เขียวขึ้นเนาะ เขียวพุ้น แนมลงท่งก็งัวควายเต็มท่งอยู่เด้ มันก็มีหญ้ากินแล้ว มีน้ำกิน หน้าแล้งนะบ่มีน้ำเด้ แถวสระแถวหนองเขาเจ้าก็แห้งเบิด มากินอยู่เฮือนอยู่ก๊อกน้ำ ฝูงงัวฝูงควายเต็มอยู่พุ้น อยู่ฝั่งนั้น อยู่ทางนาฝั่งนั้นเนาะ ก็เป็นน้องเหมยน้องทำขึ้นไปเฝ้ากล้า ตื่นเช้ามาแล้วก็ขึ้นแต่เช้า ค่ำแล้วก็มาประมาณ 3 โมงจั่งซี้ ฝูงงัวฝูงควาย ตูบน้อยเฝ้ากล้าลุงเลินเพิ่น นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเขียวๆ ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ตื่นเช้ามาก็โมโห ไปแล้ว สบายดี